โอเค เริ่มแล้วเนาะ เริ่มก็จ่ายห้องแล้วกัน <laughs> สามแมตช์เลยดีกว่าไหม เอาแมตช์ใหญ่เลยแล้วกันอะ ไป ห้องของไลท์ เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเปิดมาโหวตเลย What 69 69คืออะไร Q again What ผมไปปั่นหูแป๊บเดียวกลับมาคือเกิดอะไรขึ้น ว้าว ตกลงใคร Skip What happened Sure Pink Skip board Pink อ่ะ ลุงครับใคร พิงก็พิงอ่ะ สวัสดีครับคุณปิง สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีทุกคนเนาะ ทำไมมีเราโหวตอยู่สองคนอ่ะ ไม่ skip กันหมดเลย แล้วเปิดมาคือเกิดอะไรขึ้นผมไปปั่นหู แป๊บเดียวมันตายกันได้ไงวะ What มันเกิดอะไรขึ้น อยากเล่นด้วยครับเล่นได้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยใครอะโอ้โห มันมาตอนทำ mission ครูผมไม่เห็นใครเห็นไหม What the fuck What Pink I think red ฉันคิดว่า red อะไรเฮียเล่นด้วยกันได้นะครับผมนะ นอกรอบด้วยกันก็ได้นะ ไม่มีใครนอกรอบกับผมเลยเนี่ย มีโอเค มันบอกใคร what the fuck Pink โอเค สีชมพู นารูโตะ Who we vote? No guys. สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับผมนะ Yellow เมื่อกี้ใครเดินตามผมมาว่าผมมองไม่ทันผมกดขึ้น mission พอดีอะ ใครมันฆ่าวะ For fun vote him. เพื่อความสนุกโหวตเขา So win. ลุงเป็นผมเป็นก็บ้าแล้ว ตุ๋ม Not in ไอสีชมพูอะเป็นไอ map เนี้ยมันงงๆแล้วผมว่าโหวตลุงเลย อยู่ๆผมยังไม่เริ่มเกมแล้วมันมาโผล่ห้องนี้กันหมดอะ โอ้ย ไม่มีไฟเลย เดี๋ยวเดี๋ยวนุ่งนวงนุ่งนวง อ่ะใครเนี่ย นั่นแน่ใคร What? Who did ใคร ไว้สีชมพูอ่ะ Naruto dead it green and what? Why me? Why me? Swap swap green. I want to kill you. What? เพื่อไอ้สีชมพูอะเป็น จุ๋ม เนี่ย not in post มันโดนสีชมพูปั่นกันไอ้พวกจัดเง่าไอ้สีชมพูมันเป็นเว้ย ให้ตายเถอะ โอ้ติด ใครมันมาล็อกประตู ให้ตายเถอะแน่จริงหักคอข้าสิ โธ่ไม่ใจนี่หว่าไม่กล้าหักคออ่ะ มีใครตรงเนี้ย สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับผมนะ ผู้ผมนายคุยาซังเนาะวันนี้ไม่ได้แนะนำตัวอ่ะก็สวัสดีทุกคนนะครับสวัสดีคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่หรือก่อนหน้านี้นะ มาพูดคุยกันได้นะครับเล่นด้วยกันได้เนาะ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยจริงๆนะครับผมนะ พิมพ์ภาษาอังกฤษอ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยเก่งต้องขออภัยจริงๆนะครับผมนะ ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับทุกคนนะ <laughs> เอาเข้าไป เอาเข้าไป50 วิ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังไป เฮ้ยอ่ะ มาดูสัก10 วิครับเดี๋ยวก็ไปปั่นการบ้านต่อครับไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้สีชมพูมันจะโหวตไหม โหวตดิ ไอ้ไลท์เป็น I'm cut light what ไลท์ เอ้ยไม่ใช่ลาย ไลท์ สู้ๆครับ สู้ๆอะไรกลายเป็นฉันนะวิญญาณ ฉันคือวิญญาณที่ถูกทรมาน ไม่รู้ตัวว่าตายเอ้ายังไม่ยอมโหวตกันอีก ดูดิ อะไรคือการไม่รู้ว่าใครฆ่าทั้งที่มันเดินสวนลงมาโอ้โห GG ทีมโคตร epic อะทีมนี้ผมบอกเลย ฉลาดแต่ละคนบอกเลย ให้ตายเถอะ กุญแจมาหมุน ไฟเสีย รถเสียสตาร์ทไม่ติดเลย บอกแล้วให้ใช้ไดเกี้ยว ขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับผมนะ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนะส่องหาอะไร ไม่ใช่อยู่ไหนวะไม่ใช่ ไม่ใช่ไอ้นี่ยานเราไอ้นี่ยานนอกโลกนี่ โอเค The Greater Method อะไร Disco Pay มันกู้ตรงไหนล่ะ มันฉลาดกันเหลือเกินแต่ละคน ฟิปเหรอ ฟิปไงวะอ๋อ นี่ดูอะไร นี่ดูชีพจรคนอื่นใช่ไหม You for up me ตรงไหนวะ เนี่ยไอ้เครื่องเนี้ย บอกเลยเล่นโคตรลำบากเลยในมือถือด้วย เอ้ยทีเดียวผ่านได้ไงวะ ปกติไม่เคยทีเดียวผ่านนะ ปกติต้องนั่งรูดแป๊บหนึ่งอะ โอเค วันนี้ก็เงียบเหงาเหมือนเดิมนะครับ ชินแล้วล่ะกับความเงียบเหงา <laughs> โอ้ย เอ้า ฆ่าเองโหวตเอง ไอคนโหวตอะมันเป็นเว้ยโหวตมัน ไอพวกจัดเงา <laughs> พวกเองไม่เห็นมันฆ่าจริงอะ Where are you boo <laughs> ไม่ต้องไปถามเขามึงอะเป็นหลับ I want with pink with me skip มัน just มันไม่มีใครสงสัยไอ้สีฟ้าไอ้สีเลมอนเลยได้ไงวะ Just make sure <laughs> save โหวตเองอะไร save <laughs> บางคนคือไม่รู้คือใส่ซื่อจริงๆอะแต่ละคนอะ อยู่กันกี่คนเนี่ยตอนนี้เนี่ย <laughs> สคิปกันหมด ถามจริง ไม่มีใครสงสัยไอ้สีเขาเรียกผมเรียกสีอะไรวะผมเรียกสีน้ำทะเลสีเขียวน้ำทะเลอะ ไม่มีใครสงสัยมันจริงอะ มันเป็นคนที่น่าเชื่อถือขนาดนั้นเลยเหรอ ถามจริง ขอบคุณสำหรับ45 ดาวนะครับนิ่งๆนะ อยู่กัน300คนค่ะโอ้รู้สึกมีกำลังใจขึ้นมาเลยเนี่ย300คนเนี่ย <laughs> ตอนแหลอย่าให้แพ้ใครละคุณปิงแพ้ไปแล้วตายไปเลยเนี่ยกลายเป็นฉันเป็นวิญญาณอย่าลืมตัดศูนย์ออก <laughs> อย่าลืมตัดศูนย์ออกด้วยนะ คนน่ารักอยู่ฮะคนน่ารักอยู่ฮะด้วยนะอุ้ยมีคนรวยแจกดาว <laughs> เอาดาวกลับมาแจกได้แล้วเหรอ โอเคน่าจะกลับมาแจกได้แล้วเร็วๆทุกคน มาดูการหักคอของมันอะไรอุ้ยตบมืออุ้ยตบมือคืออะไร เฮ้ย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 มันตามสีขาวไอ้สีฟ้าไอ้สีน้ำทะเลต้องหักคอแล้วป่ะ ดูหน่อยดิ เฮ้ยมันเปลี่ยนแคมมันเปลี่ยนแคมเหมือนในคอมเลยนี่หว่า ดีดีดี มันต้องมีการหักคอเกิดขึ้นแล้ว Am I cut what แปะแปะ ผมว่าต้องมีคนตายอะ ตบหน้าลุงได้ไหม What ถึงจะส่งดาวให้แต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อดาว <laughs> ถึงจะส่งดาวได้แต่ก็ไม่มีตังค์ซื้อดาวช่างน่าเศร้าโทนะ ซึนาคุงผู้น่าสงสาร เอา follow กันอะจับมือ ดูนี่เองจะฆ่าใครเอาดูดิอ้าว ไอ้มันฆ่าชมพู่มัน <laughs> ฆ่าเองหมดเอง <laughs> ฆ่าเองหมดเอง <laughs> เออโคตรโหดอะ ฆ่าเองหมดเองอะโคตร <laughs> yes let's go อ๋อ no one is มีคนหลายมีคนโกหก เฮ้อชนะว่ะ ไอ้พวกจัดเง่า สวัสดีครับมีใครจะเล่นด้วยกันไหม <laughs> ดูดิอยู่ๆก็ตายความแตกไม่แตกอะมันกะเอาชนะอยู่แล้ว ฮานะที่ใครเนี่ยใครสร้างห้องเนี่ย คิง ไอหนึ่งเล่นเหรอ หรือว่าไว้เล่นนอกรอบก็ได้นะใครจะเล่นนอกรอบกันรอใน Discord เลยนะครับหลังจบ stream นะ เอา ใครคลิกหัวหน้าห้องออกไป <laughs> โคตรโหดเลยคลิกหัวหน้าห้อง เฮ้ยผมเป็นสีแดงเพราะสีแดงเป็นสีของพระเอกยังไงล่ะ พระเอกต้องใส่อะไรผมใส่ ผมชื่ออ๋อโอเคเดี๋ยวทักไปแล้วกันใส่เขาบอโฟดีกว่าบวก strength <laughs> บวก strength และกันกายภาพ <laughs> ได้เหรอ บวก strength และกันกายภาพ ไม่มีตังค์ซื้อ costume เลยเนี่ยอยากได้สัตว์เลี้ยงอ่ะอยากได้น้องเนี่ยอยากได้น้อง ตั้ง94 บาท อันนี้ชื่ออะไรนะจำชื่อมันไม่ได้ แล้วก็อยากได้ชุดไหนดี นี่ผมอยากใส่สูทผูกไทเด้ เฮ้ยชุดนี้ก็เท่อะเอ้ย เฮ้ยโคตรเท่ เริ่มสิพี่รออะไรกันอ๋อคนไม่ครบ สวัสดีทุกคนนะครับขอคนละ1ไลค์1แชร์เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะ ใครที่แชร์ให้ผมแล้วก็ขอบคุณนะครับ สิงด้วย <laughs> สิงแล้วก็ฆ่าไอ้เชื้อแล้วก็ออกมาเป็นฝูง เรามารวมร่างกันทุกคน เป็นคนอีกแล้ว เราจะมาทำหน้าที่ลูกเรือที่ดีนะครับผมนะ เราต้องไปห้องบน หลบไปหลบไป ใครไม่เกี่ยวก็หลบไป อย่าไปทำภารกิจหลบไปไอ้พวกจัด อยู่ๆ ก็เกิดออกซิเจนขาด เอาเฮ้ยมากันเร็วจังพี่ มากันเร็วจริงๆวิ่งผ่านน้องไปตอนไหน ทำไมน้องไม่เห็น โอเคถูกต้อง ไหน quest เราต้องไปล่างขวา สวัสดีบรู ผมเบื่อไอ้เนี่ยต้องมานั่งกด A1 แล้วมานั่งรออ้าวเสร็จแล้วเหรอ Flashlight flashlight ห้องไหนวะ ไม่ใช่ เฮ้ย ห้องอาหารภาษาอังกฤษอะไรนะ ไม่เป็นไร ไปห้องอาหารเดี๋ยวนะ ไอ้บ้าเอ้ย กูไม่รู้ มันติดไอ้ตัวเนี้ย อะไร อยู่ๆก็เจอคนตายต่อหน้าต่อตา แล้วเครื่องแม่งรวนแล้วตัวเนี้ยระบบเสียงกับระบบไอ้นี่มันรวนอ่ะ ใครมันเล่นไฟวะเนี่ย อ๋อ ใครมันมาสับหลบหน่อยเถอะ คนไม่เก่งภาษาอังกฤษนะครับต้องทำใจนะ ถึงได้บอกไงต้องหาคนเล่นด้วยเล่นเองแล้วมันภาษาอังกฤษมันไม่แข็ง เปิดสิจ๊ะ ใครอยู่ข้างในอ่ะสวัสดีแบ็คทำอะไรอยู่ข้างในอ่ะเพื่อน ตรงไหน ไอ้ถุงท้องมึงเป็นเล่นอะไร ผมงงมากฮะเอือ ลงมา ที่ไหน ออฟฟิศอ่ะ ผมงงมากฮะ ไหนดิซี และแพด คำยากบางทีก็อ่านไม่ค่อยรู้เรื่องกับเขา นี่สินะตอนเรียนเราไม่ตั้งใจเรียนคืนวิชาให้อาจารย์หมด สปอร์ต สคริปต์ไม่รู้อ่ะขาด no pink and เหงาจังคุณดูอยู่คนเดียว <laughs> ดูอยู่คนเดียวด้วยนะ ผมก็เหงาจังคุยอยู่คนเดียวเนี่ย สีม่วงคนดี ขอบคุณสำหรับหนิงคุณหนิงหนิงขอบคุณสำหรับอีก20ดาวนะครับผมนะ ขอบคุณครับสำหรับกำลังใจเนาะ มีกำลังใจในการสตรีมแล้ว <laughs> เราไปด้วย Why What Orange You sure อะไร to make engine Guys I have อะไร he say to fix it to light I sure Okay orange เล่นอะไรกันฮะเล่นอะไรกันไอแมวพวกนี้ เดี๋ยว It's not me It's not me ลุงบอกลุงชินแล้ว <laughs> เหลืออีกนิดอ่ะให้ขอบคุณครับเก่าจังได้อยู่คนเดียวลุงบอกชินแล้ว สุนัขแอบซุ่มอยู่ รีบไปซ่อมไฟกันโคตรไกลเลยแหละ ถูกทางไหมเนี่ย เดี๋ยวเหมือนผมมาผิดทาง ทางไหนวะ โอเคเขาซ่อมกันแล้ว สวัสดีจ้าทำอะไรกันเหรอ เตรียมตัวยิงครับคุณสุนะ เตรียมตัวยิงครับคุณสุนะคืออะไร1 2 3 4 5 6 7 8 9 10โอเค เฮ้ยชนะว่ะ ชนะว่ะ ตือ ใครไม่อยู่ในนี้ สีชมพูสีชมพูเป็น สีชมพูกับสีน้ำตาล <laughs> ไอ้สีชมพูกับสีน้ำตาล ยิงครับพิมพ์ผิดโอเค ชนะเฉยฮันมันฆ่าไม่หมดอ่ะ impostor มันฆ่าไม่หมดอ่ะ มันฆ่าไม่หมดแล้วมัน <laughs> เราเดิน quest กันเยอะอ่ะ สุนัขไม่พร้อมสุนัขไม่พร้อมคืออะไร สุนัขพร้อมไตสุนัขพร้อมไตคืออีหยังสุนัขคุง ผมเล่น The Sky กับ Screen เอาปืนมาเอาปืนมา what โอเค ผมไม่ชอบสีฟ้าเลยมันไม่ใช่สีน้ำโชคผมนี่สีน้ำตาลสีน้ำตาลเหมาะกับหมวกหมวกฟางนะครับผมอ่ะ ยังไม่ทันจะเปลี่ยนหมวกเลย อ่ะเป็นลูกเรืออีกแล้ว ไม่ตายเถอะ รีบทออกไปแล้ว โอ้ quest ผมอยู่โคตรไกลเลยเอ้า โอเค เฮ้ย ที่ไหนที่ไหน ที่ไหนเมื่อไหร่ ที่ไหน ที่ไหนที่ไหน ไอ้แมวพวกนี้ ที่ไหน เอาปืนมา It's not dark green It's not dark green ไม่ใช่ dark green อะไรอัน Which cop time เฮ้ยเฮ้ยไอ้ dark green อ๋อมันอยู่นี้นึกว่าอะไร It's with me okay Maybe self report I want to see you live What is ไม่รู้อ่ะมันไม่มีใครรู้เลย สุนัขต้องไปแล้วคือครับไม่เป็นไรครับสุนัขคุง เข้าใจเข้าใจ คนเรามี ภาระหน้าที่ โอเค ผมก็ stream ไม่นานหรอกสักประมาณ 3 ทุ่ม 10ผม 20ผมก็เลิกละ หรือว่าจะไปเล่นนอกรอบเนี่ยหาคนเล่นด้วยเนี่ยมีใครจะเล่นด้วยไหมครับนอกรอบอะ ใครเล่นด้วย ฮะ bye นะครับ bye ครับ ใครเล่นด้วยรอในDiscord ได้เลยนะครับ น่าจะไม่มีคนหรอกวันเนี้ย <laughs> ผมครับ เดี๋ยวรอในดิสเลยเนาะ มีเพื่อนก็ชวนเพื่อนมาเล่นได้นะ ผม มันไม่มีข่าวสารอะ ตื้อตื้อดื้อดื้ออยากมีคนไทยเล่นด้วยเยอะๆอะมันจะได้คุยไทยกันอะมัวแต่พิมพ์ภาษาอังกฤษผมยิ่ง กรักภาษาอังกฤษอยู่ สวัสดีจ้า Electric Room ไม่ใช่อันนี้ ขึ้นมาต่อหน้าต่อตานี่กรี๊ดให้ดูเลย Flashlight ห้องเราด้วย แป๊บหนึ่งนะ กำลัง อัปโหลด หนังที่โหลดจาก Pornhub อยู่ โอเค ใครมาเล่นไฟวะ โอเค ผมอะไร ผมคนแอตแลนติกครับไอสีชมพู บ้านอยู่ใต้นะ สักครู่นะ มีคนโทรมา โอเค เดี๋ยวผมพัก stream เลยแล้วกันนะ เดี๋ยวก็ใครจะเล่นด้วยรอในดิสก่อนนะ เดี๋ยวผมไปรับสายโทรศัพท์ก่อน ไว้เจอกันครับ เจอกันนะ ใน Discord เด้อไปละไปละ